ครับ ต๋ามตี้รัฐบาลนะครับ โดยมติของ ครม. นะครับ มีมติออกมาว่าให้เยียวยาจากสาเหตุก็คือไวรัส covid-19 ร่วมกับภัยแล้งนะครับ ให้คืนเงินประกันมิเตอร์นะครับ ซึ่งทุกคนคงจะทราบดีแล้วว่าเปิ้นมีนโยบายนี้ออกมานะครับ แต่เฮาก็อยากจะฮู้ว่า บ้านเฮา มิเตอร์ของเฮาเนี่ย มันมีสิทธิ์ก่อ ทำได้ก่อนะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาฝากครับ ขั้นแรกนะครับ เฮาต้องมีอันนี้ก่อนในการตรวจเช็คนะครับ นั่นก็คือใบเสร็จนะครับ ใบแจ้งหนี้หรือใบเสร็จรับเงินของไฟฟ้านะครับ บ่ว่าจะเป๋นแบบนี้นะครับ ตี้เปิ้นเอามาเสียบไว้หื้อตี้ตู้ ตี้เสาไฟฟ้าหน้าบ้านนะครับ หรือจะเป๋นแบบนี้นะครับ ของผมเนี่ย บ้านผมอะ หักก้าไฟฟ้าเป๋นแบบรายเดือน มันก็จะได้ใบอย่างอี้นะครับ ใบไหนก็ได้ บ่ว่าจะเป๋นอย่างอี้ หรืออย่างอี้ก็ได้นะครับ ขอเป๋นใบแจ้งหนี้ หรือใบเสร็จรับเงินของการไฟฟ้านะครับ ที่มีเลขผู้ใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ ใจ๊ได้เลยนะครับ เอามาตรวจเช็คได้นะครับ กับอันที่สอง สิ่งที่จะต้องมีนั่นก็คือนี่ครับ บัตรประชาชน ซึ่งเป็นบัตรประชาชนของผู้ที่มีชื่อในใบเสร็จรับเงินใบนี้นะครับ คือหมายความว่า จื้อตรงเนี้ย จื้อตรงเนี้ยครับว่าเป็นของผู้ใช้ไฟเนี่ย บิลมันออกหื้อใผ จะต้องใจ๊บัตรประชาชนของคนนั้นนะครับ ถ้าเป๋นของป้อ จื้อป้อ จื้อแม่ ก็ต้องใจ๊บัตรประชาชนของป้อกับของแม่นะครับ ถ้าเป๋นจื้ออุ๊ย ก็ต้องใจ๊บัตรประชาชนของป้ออุ๊ยนะครับ เอามาตรวจเช็คนะครับเนาะ ตรวจเช็คก่อนว่าเฮาจะมีสิทธิ์ได้รับก่อ หรือว่ามีเงินประกันเต้าใดนะครับ บางคนก็ยังบ่ฮู้เลยว่าหม้อตั๋วเก่าเนี่ยเป๋นหม้อขนาดกี่แอมป์นะครับ และจะมีสิทธิ์ได้กี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปดูนะครับว่าเฮาเช็คอย่างใดนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมีสองตั๋วนี้นะครับ นั่นก็คือใบเสร็จเก่าเนาะ ใบเสร็จเก่าแต่ว่าบ่เกิน 3 เดือนนะครับ ใช้แค่เดือนเดียวนะครับ ในการตรวจสอบ ได้แค่ธันวา มกรา กุมภานะครับ และก็บัตรประชาชน ซึ่งสองอันนี้ชื่อจะต้องตรงกันนะครับ ถ้าจื้อบ่ตรงกั๋นนั้น เอาละเยียะใดดีนะครับ เดี๋ยวก็หื้อไปถามก๋านไฟฟ้าเหมือนกั๋นเนาะว่าเยียะอย่างใดนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยต้องมีบัตรประชาชนกับเนี้ยตี้มันมีอยู่ เฮาจะเช็คได้นะครับ ถ้าเป๋นจื้อใผ ใจ๊จื้อคนนั้นเข้าไปเช็คนะครับ แต่ว่าเฮาอะตรวจสอบหื้อได้นะครับ บ่มีแบบว่าล็อกจะว่าคนไหนคนนั้นเข้า เฮาเป๋นลูก เฮาเป๋นหลาน เฮาเป๋นญาติเนี่ย เข้าไปเช็คหื้อได้หมดนะครับ หลังจากตี้มีสองตั๋วนี้แล้วนะครับ มีใบเสร็จเนาะ แล้วก็มีบัตรประชาชน ต่อไปนะครับ เฮาจะต้องเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของการไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันมีอยู่จื้ออยู่ว่า eservice slash เอ้ย ไม่ใช่ eservice.pea.co.th/etax/authen ซึ่งมันยาวมากนะครับ จ๋ำได้ก่อครับ eservice.pea.co.th/etax/authen ถ้าพิมพ์ผิดก็เข้าบ่ได้อยู่ดีนะครับ แต่บ่มีปัญหาครับ ผมได้พิมพ์ไว้หื้อปื๊นวิดีโอนี้แล้วนะครับ เมื่อดูวิธีการทำงานว่าเข้าไปเช็คอย่างใดของวิดีโอนี้เสร็จนะครับ สามารถเข้าไปคลิกนะครับ มันจะมี link ปื๊นวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปนะครับ สำหรับการเข้าไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ เฮาก็จะเปิดเว็บไซต์ตาม link ที่ผมหื้อไปก่อนนะครับ เมื่อเปิดเข้าไปปุ๊บท่านจะเห็นเหมือนผมนะครับ นั่นก็คือช่องแรกเปิ้นจะถามเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ก็ให้เอาเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์นะครับ ตามบัตรประชาชนตี้เฮาอู้กั๋นตะกี้เนาะ เข้าไปกรอกก่อนนะครับ ในช่องที่ 2 ครับ ในช่องที่ 2 มันจะถามว่าให้เรากรอกหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ หรือว่า CA เอามาจากไหน สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าเอามาจากช่องนี้นะครับ ช่องหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า มันอาจจะตั๋วน้อยหน่อยนะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ เอาเลขนี้มากรอกในช่องที่ 2 ครับ อันต่อไปครับ มันจะถามว่าให้เรากรอกจำนวนเงินที่เราต้องจ่าย ก็คือค่าไฟตี้เฮาเสีย ตี้ตรงกับบิลเฮามานั้นนะครับ ถ้าเป๋นของเดือนกุมภา ก็เลือกเดือนกุมภา เดือนมกรา ก็เลือกเดือนมกรานะครับ สำหรับของผมเนี่ยเป๋นเดือนมกรา ผมก็จะป้อนไปนะครับ คลิกเลือกว่าเป็นเดือนมกรา จากนั้นกดตรงนี้ครับ ป้อนตัวเลขจำนวนเงินที่เสียไปของเดือนมกรานะครับ สำหรับของบ้านผมเนี่ยก็คือหมด 500 กว่าบาทเนาะ 570.01 นะครับ ก็เอาเลขนี้เข้าไปป้อนครับ พอป้อนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดตกลงไป พอกดปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอมา ซึ่งมันจะเป็นหน้าจอที่แสดงสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ย ด้านซ้ายจะเป็นจื้อผู้ใช้นะครับ ที่อยู่ ที่ติดตั้งไฟฟ้าต่างๆนะครับ และด้านขวาจะมีเมนูหื้อสามอัน แต่สำหรับโทรศัพท์นะครับ มันก็จะมีเหมือนกัน แต่มันจะอยู่ตังลุ่มนะครับ เลื่อนๆขึ้นไปจนเจอเมนูนี้ก่อนนะครับ ในเมนูที่ 3 นะครับ เขียนว่าสอบถามเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ ท่านก็จะเห็นว่ามีเงินค่าประกันไฟฟ้าจำนวนเท่าไหร่อยู่ตรงนั้นโชว์นะครับ มันเป็นจำนวนเงินที่เฮาฮู้แล้วว่าเราวางเงินประกันเท่าไหร่ไปนะครับ ซึ่งจะต้องขอคืนกลับมาได้ตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับวิธีการเข้าไปกรอกในการขอคืนเงิน ตี้เฮาเข้าไปตรวจเช็คตรงเนี้ย ตอนเนี้ยยังเข้าบ่ได้นะครับ ซึ่งหน้าจอหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันล็อกอยู่ มันจะเปิดให้เฮาใจ๊ในวันที่ 25 นะครับ แล้ววันที่ 25 นะครับ ผมจะลองเข้าไปใจ๊ แล้วก็จะมารีวิวหื้อทุกท่านทราบนะครับว่ามันกดอย่างใด เข้าไปอย่างใด มีวิธีการอย่างใด และจะต้องใจ๊เอกสารอะหยังประกอบพ่องนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับ เข้าไปตรวจสิทธิ์ก่อนว่าเฮาเนี่ยมีสิทธิ์ในการขอเงินประกันนี้คืนก่อนะครับ ผมได้สร้าง link ไว้ปื้นวิดีโอนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิก link ที่ปื้นวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าวันที่ 25 นะครับ ระบบเปิดให้เข้าไปคีย์ขอคืนเงินประกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำรีวิวมาให้ดูว่ากรอกยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไปตรวจสิทธิ์ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าวันที่ 25 จะมาทำให้ดูเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ